มาบัดนี้พี่น้อง ข้อยสิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง ผู้ถามก็ถามเนาะ ที่ข้อยเว้าว่า เขาติดต่อมาว่าสิได้ไปเป็นดาราน่ะแหม ไปแสดงละครช่องวันนั่น บัดนี้สรุปว่าจั่งใด เพิ่นเลยว่าสรุปว่าจั่งใด เจ้าตกลงไปบ่ ข้อยก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่าข้อยมีประสบการณ์ ข้อยเคยไปแสดงแล้ว สมัยนั้นไปแสดงกับหมอลำไพบูลย์ กับหมอลำวานิดา ต้นทองเป็นนางเอก ข้อยเป็นแม่นางเอกซั้นเด้ ข้อยเคยไปแสดงแล้ว บัดนี้ก็บ่ได้ตกลงว่าราคาค่าตัวเท่าใด ว่าสิให้เฮาเท่าใด ค่าน้ำมันเท่าใด อิหยังบ่มีนะ มีแต่ว่าให้มาแสดง ให้มาแสดง ก็คือจั่งสิเห็นเฮาว่าเฮาอยากเป็นดารา เฮาอยากออกกล้องออกทีวีจั่งซี้นะ ข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวไป สามเหล่าสี่เหล่า ข้อยก็บ่ได้หยังเกิดขึ้น จักสิแม่นอีหลีหรืออีหลิน ข้อยก็บ่กล้าเสี่ยง <laughs> ข้อยย้านเขามาตั๋วมาต้ม สมัยซุมื้อนี้มันแฮ่งมีคอลเซ็นเตอร์ เซ็นเตหลายเนาะ เฮาก็ระมัดระวัง เฮาก็ย้านไปเบิดหั้นล่ะ หือ แม่นข้อยสิดังก็บ่จักบุ ข้อยก็เลย โอ๊ย ซ่างหัวปอดมันเถาะ ข้อยว่าจั่งซี้ อยู่ส่ำนี้ล่ะ ข้อยว่า <laughs> เขาสิให้ข้อยไปแสดงเป็นแม่พระเอก แม่พระเอก ข้อยก็เลยว่าข้อยนี่บ่ไปดอก ข้อยสิเป็นดาราส่ำข้อยเป็นนี่ล่ะ ดาราส่ำหมอลำนี่ล่ะ พอได้ไปแสดงนำฮ้าน ไปหาอยู่หากินส่ำนี่ล่ะ คันไปเป็นดาราคือเขาสิจ้าง จักจริงบ่จริงเนาะ โทรมาบอกข้อย ข้อยก็บ่กล้า ข้อยย้านเขาตั๋ว <laughs> งวดก่อนมันคุณไพบูลย์ ตอนหมู่ข้อยไปแสดงอยู่เฮือนลาวเนาะ เตรียมกับข้าวกับปลา ไปแสดงงวดนั้นพี่น้อง กล้องสามตัวสี่ตัวพุ้นเด้ มีฮอดรางแล่นพุ้นเด้ กับข้าวกับปลาก็คือจั่งอยู่ เฮาเบิ่งเห็นเขาเฮ็ดเบื้องหลังนั่นล่ะ มีหม้อข้าวแนวอยู่แนวกิน นักแสดงกินแล้วก็พากัน มีบทปึกบักใหญ่พุ้นเด้ เนื้อเรื่องของไผของมัน ไปอ่านสคริปต์อ่านบทนะ ไปแสดงก็เที่ยวไปอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เที่ยวไปจนบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมัน ข้อยก็เลยว่า เอ้า คันเป็นแบบนี้ก็บ่ไปเท่านั้นละ เอาแต่สิจบเรื่องบ่จบเรื่อง ข้อยก็เลยบอกหมอลำไพบูลย์ลาวยกเลิกซะ ข้อยบ่ไปดอก เอาผู้อื่นแสดงแทนซะ ข้อยว่าจั่งซี้ เอาก็สิให้เฮาไปฟรีคักแน่เนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันก็เฮาจ่ายเองเนาะ <laughs> นั่นล่ะ ข้อยมีประสบการณ์แบบนั้นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยตื่นๆ ข้อยเลยตื่น ข้อยเลยย้าน ข้อยเลยตอบปฏิเสธเขาไปแล้วพี่น้อง ข้อยว่าไม่ว่างค่ะ ข้อยว่าจั่งซี้ สรุปว่าบ่ได้เป็นดาราแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไป บ่กล้า ย้านเขาตั๋ว ย้านเพิ่นมาตั๋วมาต้มเฮานะ ก็เลยบ่ได้เป็นดาราแล้วเด้อพี่น้อง ตอบปฏิเสธเพิ่นไปแล้วว่าบ่ว่าง บ่ได้ไปดอกพะนะ <laughs> ครอบว่าย้าน ครอบว่าย้าน